สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กันที่ร้าน wrap สติกเกอร์ร้านดังย่านรัชดาซอย สามสิบเอ็ด นะครับบอกเลยว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมเจ้า Ferrari สี่แปดแปด GTB นะครับก่อนที่เราจะไปถ่ายคันนี้เราไปหาเจ้าของร้านชื่อดังก่อนนะครับพี่บอยพี่บอยเข้ากล้องนิดนึงพี่อ่ะ นี่ครับทุกคน เจ้าของร้านชื่อดังครับย่านรัชดานั้นเพื่อนพี่บอยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อืมกำลังกินอยู่เลยเนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่บอย
มันก็อยู่รัชดาอืมแบบ อยู่รัชดาซอยสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมชื่อร้านอะไรพี่
ร้านจีบีรัก
จี บี Wrap นั้นเพื่อนใครสนใจอยากจะ wrap สติกเกอร์กันรอยฟิล์มต่างมีหมดเลยถูกไหมพี่อ่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้อง น้อง ball vck ด้วยนะฮะต้องต้องบอกว่าเป็นรายการที่เกี่ยวกับรถชอบมากในใจชอบมากอยู่แล้วว่าทำมาตั้งแต่ดูตั้งแต่คันซับมาตอนนี้เท่าไหร่ละ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม จะแสนหนึ่งแล้วพี่
โอ้โหไวมากนะ
โอเคพี่อ่ะวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายเจ้าซุปเปอร์คาร์คันนี้นิดนึงเดี๋ยวพี่บอย
อ่ะ Ferrari สี่แปดแปดนะฮะ
แนะนำหน่อยพี่
อ่าตัวนี้นะฮะก็คือเป็น Ferrari สี่แปดแปดตัว
ครับ
generation ตัวใหม่ล่าสุดของของเอ้ยไม่ใช่เด็กก็เป็นตัวปีประมาณ สองพัน สิบแปด
ครับผม
generation ตัวนี้ฮะสี่แปดแปดก็ ลูกค้าเนี่ยได้มาทำฟิล์มใสเป็นยี่ห้อบาวฟุงนะฮะ
ครับผม
นุ่นๆตอนนี้เราติดเสร็จเรียบร้อยนะ
ครับ
ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นตัวเป็นฟิล์มที่สามารถเอาแปรงไปขัดแล้วก็คืนรูปได้ด้วยแล้วก็เป็นหินด้วยแล้วเอาหินไปขูดก็แต่ว่ามันสามารถคืนรูปได้แต่วันนี้เราก็โฆษณาแค่นี้พอนะเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งเพราะว่ารายการของน้องเนี่ยเน้นการแต่งรถ
อ๋อ ครับผม ครับผม ได้ เน้นรถแต่งนะครับ
อ่ะเน้นรถในฝันแล้วก็ชุดแต่งของของคันนี้เนี่ยบอกได้เลยรวมๆแล้วเนี่ย
อ่ะ ครับผม ครับผม
ต้องฟังดูนะขอปิดท้ายดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เรามาเริ่มก่อนลิ้นหน้า
อ่าได้พี่ อ่ะเดี๋ยวเราไล่ ไล่ของแต่งตั้งแต่ด้านหน้าเลยพี่บอย
อ่ะ ลิ้นหน้าเนี่ยของของปกติเนี่ยเขาจะเป็นลิ้นแบบธรรมดานะฮะ
อ่ะครับ ครับ
แต่ตัวเนี้ยเขามาทำเป็น Kevlar คาร์บอนลายหนึ่งเห็นปะ
อ๋อเป็นลายหนึ่ง
คือจะเป็นแนววินเทจอยู่นะเหมือนคล้ายๆเหมือน
ครับผม
ตัวเนี้ยมันเป็นชื่อของอ่า N N Gain
ครับผม
ก็คือเป็นของตัว Ferrari เลยชุดแต่งชุดแต่งทั้งคันเนี่ยตั้งแต่ part หน้าแล้วก็สเกิร์ตข้างเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ diff หลังนี่โคตรสวยเลยของ N-Gain นะฮะคือเป็นตัวลายนี้หมดเลยเป็นคาร์บอน
ครับ ครับ
ลายหนึ่งผมเคยเห็นป่ะปกติ
ไม่เคยพี่ไม่เคย
ปกติบ้านเราเนี่ยเขาจะเล่นลายสองกันเยอะนะ
อ่าใช่พี่
อันนี้ก็เป็นลายหนึ่งนะ
ครับผม
เฟอร์รารี่ตัวกลางชัดเจนนะฮะก็ part หน้าก็ประมาณนี้มีแค่เป็นคาร์บอน
ครับ
นะฮะตัวกันชนหน้าจนถึงด้านในฮะ
มัน
นี่เป็น เป็นคาร์บอนหมดเลย
มันเหมือนมันเหมือนมันจะเป็นลิ้นถูกป่ะพี่
ตัวนี้ ใช่มันเหมือนจะลิ้นแต่ไม่ใช่มันเป็นชุดแต่งมัน
ครับผม มันเป็นชุดแต่งนะเพื่อนก็คือเป็นคาร์บอนเลยครับชุดหน้าแต่ว่าไฟหน้าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมเฟอร์รี่ถูกป่ะพี่
อ่า อ่าของเดิมแล้วตัว
ของเดิม
Ferrari เนี่ยก็เป็นสีแดงอ่าตัวตัวเดิมของโรงงานซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าสีนี้ก็มาจากโรงงานก็ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ
ครับผมสีนี้เขาเรียกว่าแดงลอสโซ่ถูกป่ะพี่
อ่า แดงโซนะฮะรู้จำได้จำได้
อ่าแดงลอสโซ่นี่ สวยมากเพื่อนสวยมากสีนี้อ่ะ
สวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ขึ้นกล้องมาก
เดี๋ยวเรามาดูก่อน fitting
ต่อไปด้านข้างเหมือนเพื่อนว่าเจ้า
อ่า
สี่แปด เมตรใส่ล้ออะไรอ่ะพี่บอยไล่ล้อดิพี่
ล้อเนี่ยก็เป็นล้อของอ่าตัวนี่ฮะเดี๋ยวชื่ออ่านชื่อจำไม่ได้
วนเส้นอะไรสักอย่างใช่ไหมพี่
นี่ วอเซนวอเซนฮะ แล้วก็ ดู fitting ฮะ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทางทางตอนขึ้นมาได้ปรับ diff ลงหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า fitting ก็จะดูสูงกว่าแต่จริงๆมันเป็นมีลิฟต์
ครับผม
มันสามารถขึ้นลงได้
อ๋อลิฟต์ยกตัว
กันอ่ายกตัวไว้ก่อนเพราะว่าเราขึ้นมาทางร้านมันค่อนข้างมีระนาบนิดนึง
อ๋อ เนี่ยเพื่อนแล้วเป็นล้อฟอร์ดด้วยครับแล้วที่สำคัญเลยยางก็มิชลินตัวท็อปด้วยเนาะเป็น
อ่า อ่า
Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับทุกคนนี่
อ่า นะฮะแล้วก็ส่วนปั๊มเบรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นของเซรามิกนะฮะ
ครับ ครับ
เฉพาะปั๊มดิสสี่ล้อเนี่ยก็เป็นล้านแล้วนะ
อันนี้คือเดิมติดรถเดิมป่ะพี่
จริงๆมันมีน่าจะรุ่นนี้น่าจะเป็นปั๊มปกติจะเป็นเป็นเหล็กแต่ว่าถ้าเดี๋ยวนี้มาใหม่เนี่ยเขาจะเป็นบังคับเป็นเซรามิกหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อโห
เนื่องจากว่าทำให้เบรกเท่าไหร่จานไม่แตก
อ๋อเอาง่ายๆคือข้อดีของมันนะ
อืม
คือมันไม่ได้มีแค่แพงคือยิ่งร้อนอ่ะมันจะยิ่งจับหัวพี่อ่ะ
มันยิ่งยิ่งจับดีฮะ
เนี่ยเพื่อนแค่แค่ราคาสี่ล้อก็ล้านกว่าเพื่อนล้านกว่า
ล้านกว่าแล้วฮะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูสเกิร์ตข้าง
อ่ะ ครับผมอ่ะเพื่อนต่อไปไอไอตัวนี้ดีกว่าพี่
เออโลโก้ เออนี่เขามีเพิ่มเพิ่มนะฮะ ตัวเนี้ยโลโก้อย่างเงี้ยจริงๆมันมันเป็นธรรมดาแต่ว่าเขาเพิ่มเป็นตัวเดียวคู่นึงอ่ะอยู่เจ็ดหมื่นนะ
ครับ โอ้ย
เห็นเจ้าของบอกนะว่าโลโก้เฟอร์รารี่ตัวแค่นี้นะเจ็ดหมื่นอย่าไปจอดที่ไหนเชียร์
ครับ โอ้
โดนน่าจะโดนงัดก่อน
คู่ คู่ละเจ็ดหมื่นครับทุกคนปกปกติมันจะเป็นแก้มเดิมถูกไหมพี่
คุณเจน แก้มเดิม
แก้มเดิมอ๋ออันนี้คือเจ้าของเขาใส่
ครับ option option มา
option เพิ่มอ่า
อ่า option เพิ่มนะเดี๋ยวดูสเกิร์ตก่อน
ครับผม อ่ะสเกิร์ตข้าง
สเกิร์ตของตัวนี้ก็เป็นเหมือนของ N-Gain เหมือนกัน
ครับผม
ก็เป็นลายหนึ่งนะนะมีรูปร่างลักษณะเนี่ยคือปกติเขาจะมีลิ้นล่างตรงนี้นะแต่ว่าตัวนี้เขาจะเล่น
ครับ
เล่นอ่าเล่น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 
ครับผม
curve ตัวเท่ากับตัวเฟอร์รารี่นะ
ครับผมสวยมากพี่
อ่าตัวนี้ก็เป็นลายหนึ่ง
ครับ
เห็นป่ะสังเกตแล้วก็จะเป็นลายหนึ่งหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจนะ
ครับ อ่ะทุกคนมาดูตรงช่องสกู๊ปดูดลมตรงนี้
อ่าตรง ช่องลมนะฮะตัวช่องลมมันก็จะเป็นสองชั้นให้เป็น
ครับ
เพิ่มความ air force ให้กับตัวเป่าเครื่อง
ครับผม
ให้มันเย็น
อันนี้ก็คาร์บอนเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
คาร์บอนฮะตัวนี้ก็เป็นของ
คาร์บอน
AIMGAIN กัน
โอเคพี่โอ้โห
นะ
ทุกคนเรามาดูล้อด้านท้ายนิดนึงต้องบอกเลยกว้างมาก
อ่ะ ล้อหลังล้อหลังนี่อยู่ประมาณกี่นิ้วฮะ
นี่นะเพื่อนขอบยี่สิบเอ็ดนะครับ
ขอบยี่สิบเอ็ด
ยางสามสองห้า ยี่สิบห้าคุณบอกเลยกว้างมากโคตรกว้างเลย
ข้างหน้ายี่สิบข้างหลังยี่สิบเอ็ดนะ
โอ้โหใหญ่มากด้านท้าย
มันจะมันจะเขาเรียกว่าเพิ่มมิติเพิ่มดูความสปอร์ตมากขึ้น
ครับ ครับผม
ล้อเขาจะไม่เท่ากัน
ครับผมโอเคอันนี้เราไล่จบแล้วทุกคนเรามาดูด้านหลังบอกเลยว่าด้านหลังนี่คืออลังมาก
นี่ ตูดเป็ดในของ N-Gain ก็คือต้องบอกนะผู้ชมนะเพิ่มมิติกับตัวรถจริงๆบางคนก็ชอบปีกสูงนะ
ครับ อ่าครับพี่
แต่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 ลึกๆของผมอะผมก็ชอบแนวนี้นะ
มันดูแบบ
มันเหมือนฝักนะถ้าเป็นพวก
มันดูแบบเรียบๆดีเนาะพี่เนาะครับผม
เออมันดูมัน เคยเห็นพวกแบบว่าตูดเป็ดใหญ่ๆป่ะเป็นแนวแนวฝัก
อ่าเคย แนวบางคนที่ใส่ลิปตี้มันจะตั้งขึ้นเนาะพี่เนาะอ่ะแต่อันนี้มันจะแบบเหมือนเป็นตูดเป็ดแบบเรียบๆอ่ะทุกคนก็สวยบิ๊กแบบ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับอ่ะ ก็มี N-Gain แล้วก็มีตูดตูดเป็นตูดเป็ดใหญ่แล้วก็ตัวไฟท้ายนี่ก็เป็นคาร์บอน
ครับผม ออกไฟท้ายนี่คือเป็นคาร์บอนด้วย
นะฮะ คาร์บอนเหมือนกันเป็นลายหนึ่งเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ดูด้านหลังของ
ครับ
N-Gain เนี่ยฮะ
อ่าทุกคนมาดู
ตัวนี้จัดเต็มเลยนะอ่าจัดเต็มแบบ สุดอลังการมากนะฮะ
ชิ้นใหญ่มากทุกคนชุด diffuser
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่คือแบบ
ครับผม
diff ใหญ่มากนะฮะแล้วก็มีไฟเบรก
ออกไฟเบรกนี่คือเป็นคาร์บอนด้วย
ตัวนี้ด้วย ใช่เป็นคาร์บอนแล้วก็
เป็นคาร์บอนด้วย
ท่อนี่เดี๋ยวท่อปลายลุงก็เป็นของ เอ็ม เค เหมือนกันชุดแต่ง
อ๋อคือเป็นชุดแต่งทั้งคันเลย
ของเขาเลยชื่อเขาเลยชื่อของตัว
อ๋อ
Ferrari นะฮะ
ตัวปลายท่อจะเป็นแนวแบบสีรุ้งๆนะพี่เนาะ
สีรุ้งเพิ่มความสวยงามแล้วก็เสียงเนี่ยโอ้โหเพราะเหมือนกันนะตัว
สีรุ้ง เดี๋ยวค่อยมาชมท้ายคลิปแล้วกันเพื่อน
อ่านมันชมท้ายคลิปก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเดี๋ยวมาดูภายนอกก่อนเฉพาะทั้งท่อทั้งตัวชุดแต่งหมดเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณน่าจะน่าจะเป็นล้านนะผมว่า
ซีวิกคันหนึ่งเอาเพื่อน
น่าจะเป็นล้านอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าท้ายล้านเท่าไหร่นะอันนี้คือผมแบบไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ว่าสามารถบอกได้เพราะว่าพอดีถามเจ้าของ
ครับผม อ่ะครับผม
อ่าโอเคก็ประมาณนี้
ท่อก็น่าจะทั้งเส้นนะพี่เนาะ
ทั้งเส้นเขาเปลี่ยนทั้งเส้นอยู่แล้ว
ทั้งเส้น โอเค
ดูคนขับรถเลย
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นิดนึงเพื่อน
เช็ดรถ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูภายในดูคนเช็ดรถหน่อยหน้าตามันหล่อเนี่ย
ครับผม อันนี้กำลังทำเลยเอ่ยพี่จิม
พี่พี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับพี่ทำอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ คันนี้นอกจากจะสวยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยจะสังเกตเลยนะว่านอกจากฟิล์มใสกันกระแทกแล้วเนี่ยรถจะเงามาก
อ่า อ่าเงา
ตัวที่เงามากเลยครับ
ใช้อะไรเอ่ยพี่
เราใช้ตัวนี้ครับผม เป็น Sigma Wax นะฮะ
ซิกมาแว็กก็หาซื้อ
ตัวที่ จะเงากว่าอ่าไอ้นี่อีกอะไรนะ
สิบเท่าตอนสีเดิมสิบเท่า
แว็กแว็กอะไรวะ
แว็กอะไรไม่รู้อ่ะ
Swift Wax
อ่าสวิตแว็กคือ
อ่าเงากว่า Swift Wax กระปุกละหมื่นห้านะเงากว่า
โอ้โห
กระปุกละหมื่นห้า
เราอะเราไม่ถึงหมื่นห้าแต่ของ
อ่า
อ๋อ
เราเงากว่า Swift Wax
ครับผม
อ่า
ตัวเนี้ยทั้งคันเลยเงามากผมเลยส่องว่าเฮ้ยตรงไหนที่เราเราไม่เห็นหน้าเราเองมั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยออกรายการจะไม่สวย
พี่ก็ติดฟิล์มนะ
ครับผม
อ๋อ
นี่นี่ถ้าผมขึ้นไปนั่งนี่ผมลื่นหัวแตกเลยนะพี่
นี่เงาเงา
โอ้ยต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะเคยเลยนะ
ครับ ฮะ
คนมันนั่งเงี้ยปุ๊บแม่งลื่นปุ๊บ
ลื่นเลยนะ
อ๋
ไม่ว่า
ลื่นจริง
อ
ลื่นไม่ว่าครับลื่นปุ๊บสไลด์กลับมาท่าเดิม
ๆครับผม
เจ็ดโดก็เดี๋ยวบอกก่อน
โอ้โห
ครับ
คือพี่พี่จิมเนี่ยเขาเปิดบริษัทซิกมาเป็นเกี่ยวกับพวกการผลิตน้ำยาถ้าใครสนใจมีเบอร์โทรให้น้องหน่อย
ครับผม อืม
อ๋อ
นะ
ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ครับ
เป็นเปิดบริษัทเป็นแบบทางการเลยนะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนที่นี่เหมือนกันอ่ะโอเคพี่ขอบคุณมากพี่จิม
โอเคผม ครับ สำหรับคนรักรถละกันขอมาพี่จิมผมครับ
อ่าสำหรับคนที่แบบว่าชอบความเงารถแล้วรักษาสีรถเนี่ยก็ใช้น้ำยาเราไปติดต่อเขาดูก็มีทั้งผลิตแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นบริษัทแม่ดีกว่า
ครับผม ครับผม
ใครอยากผลิตมาเดี๋ยวไปดูข้างในก่อน
มาทุกคนเรามาดูภายในกันนิดนึงว่าเจ้า สี่แปด มีอะไรบ้างนะ ผมขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึงได้ไหมพี่อ่ะ
อ่า อ้าวเชิญเลยครับเชิญครับ
เพื่อนเรามาดูด้านในนิดนึงว่าเจ้าสี่แปด
มา
มีอะไรบ้างฮะ
เป็นไงรู้สึกนั่งครั้งแรก
โคตรเตี้ยพี่
นะ
เตี้ยมาก
ใช่รู้สึกรู้สึกเป็นไงอยากได้ไหม
หล่อมากพี่จริง
นะเอาขาขึ้นไปเลยเอา
หล่อมากอ่ะทุกคนเรามาดูภายใน
ลองนั่งลอง อธิษฐานก่อนอธิษฐานขอให้เป็นของผมปีหน้าด้วยเถอะโอ้โห
อ่ะทุกคนเรามาดูภายใน อ่ะเรามาไล่เบาะก่อนดีกว่าพี่บอย
อ่ะลองมาดู
เบาะนี่คือเป็น standard Ferrari ครับพี่
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นดั้งเดิมเลยไม่ได้ไม่ได้คือ
อ๋อดั้งเดิมเขาเลย
config อะไรก็คือแบบสไตล์นี้อยู่แล้วเป็นของตัว Ferrari
อ๋อพวก stitching อะไรคือแดงรถเลยโถพี่
อ่ะ อ่า stitching ดูแลรถแล้วก็เพิ่มตัวนี้นี่ปากนี่ถ้าปากบ้านเราก็อยู่ประมาณ
ครับผม
สองพัน สามพัน
อ่า
นี่นี่อยู่เจ็ดหมื่นฮะเพิ่มอ่า config มา
เจ็ดหมื่นเฉพาะ เฉพาะโลโก้ม้าเพื่อน
โลโก้หัวม้าฮะเพิ่มไปเลย
ครับผมก็ ไว้สำหรับคนมาถ่ายรูปแล้วกันเซลฟี่
อ่าไว้แบบเซฟฟี่ถ่ายตรงเบาะอะไรเงี้ย
อ่า ครับผม
มาเดี๋ยวเราไปดู
นี่เพื่อนๆแล้วมาดู belt คือไอ้ belt แดงนี้เราก็เสียตังค์ด้วยนะครับนี่ belt แดงเสียตังค์นะเอาทุกคนเรามาดูพวกภายในแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่บอยแนะนำหน่อยพี่ว่าด้านในมีอะไรบ้างครับผม
แนะนำนะฮะ ตัวนี้มี option นะฮะคือเขาเพิ่มเพิ่มตัวเจ้าอ่าพวงมาลัยมา
ครับ
เป็นดิจิตอลตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะฮะ
โหเป็นไฟแบบ redline เพื่อนไฟ redline บอกรอบ
เป็นไฟวิ่งตรงนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้มีโหมดโหมดพาซ่าคือแบบเหมือนโหมดสปริงอันนี้ปิดปรับโช้คนะฮะอันนี้พวกเกี่ยวกับพวกปัดน้ำฝนแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวสปอร์ตคอซ่าพวกอะไรเงี้ยเป็น option เพิ่มท่อเพิ่มเพิ่มความแรงเพิ่ม
ครับผม ครับ
ระบบของมัน
ครับผม
ทำให้มีแรงม้าขึ้น
ไอพวงเนี้ยประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้โหคันนี้นะ
อ่าครับผม
สี่แสนนะผู้ชม
พวงเนี้ยเหรอพี่
เฉพาะพวงนี้แหละระบบแบบเนี้ยเพิ่ม option มาฮะ
โอ้แม่เจ้า สี่แสน
option คือ config เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราลองฟังเสียงดูไหม
ครับผม ภายในก็ต้องบอกเลยว่าก็ปุ่มค่อนข้างจะน้อยถูกป่ะพี่
อ่าตัวนี้ก็จะมี
ไม่ได้เยอะมากมาย
R ถอยหลังนะฮะอันนี้ auto เป็นคล้ายๆ
ครับผม
auto หรือว่าจะ paddle shift ก็ได้ฮะ
อ๋อนี่เพื่อนจอดออกร้าน
อ่า
ร้าน control นี่ครับผม
อ่า launch control จอดออกนะฮะคือระบบเขา safety มาดีมาก Ferrari นะฮะถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายคนที่ตั้งแต่ยุ่นยุคพ่อดีกว่า
ครับผม ครับ ครับผม
ยุคปู่ยุคพ่อนะเพราะว่าเป็นรถที่แพงมาตลอดนะ
คันนี้ก็น่าจะยี่สิบกว่าป่ะพี่
ยี่สิบกว่าฮะ
ยี่สิบกว่า
ตอนนี้ก็พูดจริงๆแล้วเรื่องเงินเนี่ยสำหรับวัยรุ่นบ้านเราเนี่ยถือว่าโอ้โห หากันเก่งเนาะ
ครับผม
เราจะไปหากันบ้างดีกว่า
<laughs> ได้พี่ขอเวลาสักยี่สิบกว่าปีพี่
ลองฟัง เฮ้ยเราบอกปีหน้าขอเป็นของผมขอเป็นของผมเราได้
ได้ได้
รถบังคับไง
ครับผมได้ได้แน่นอนรถบังคับพี่โมเดลก็ยังดี
ได้เรารถครับ ได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวขอฟังเสียงท่อนิดนึงพี่บอย
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อย
โอเคครับทุกคน
อันนี้นะก็คือกุญแจ Ferrari นะฮะก็เป็นเหมือนแบบทั่วไปนะเป็นอ่ากุญแจที่เขาเรียกว่าไม่มีดอกแล้ว
ครับ
เป็น keyless
อ๋อ keyless
อ่าก็คือการที่แบบว่าวางคือจริงๆ keyless มันก็ดีนะทำให้เราไม่ต้องฟักเอาฟักออกเหมือนที่เรารถทั่วไป
ครับ เดี๋ยวผมขอดูได้ไหมพี่โอ้โห
อ่าเอาดูก่อน
จับเป็นบุญมือเพื่อนเนี่ยครับโอ้ยโคตรหล่อแล้วแม่งเข้ากับเสื้อผมด้วยวันนี้
ชื่นใจ เออโอ้เตรียมมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ โคตรหล่อเพื่อนกุญแจเฟอร์รี่อันนี้คือเขาแดงมาอย่างนี้เลยถูกไหมพี่
เตรียมมากับเสื้อแดงเลยนะ น่าจะเป็นกุญแจของ keyless เขามาตั้งเดิมนะครับของ Ferrari นะ
โอเคพี่จัดจับเสียงสักรอบหนึ่งพี่
มาลองฟังฟังเสียงดู มา
อย่าเบรกกดสตาร์ท
โอ้
เสียงลั่นมาก
อ่า
อ่าเวลาเราเบิ้ลน่ะตัวรถอ่ะข้างในอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันสั่นเครื่องยนต์ถูกป่ะพี่นิดนึง
เออมันจะแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งความ balance มันอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าบ้าง
นิดนึง อันเพื่อนเดี๋ยวเรามา
จับกล้องมาเดี๋ยวพี่ว่าจับกล้องดูก่อนอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนะฮะ
เนี่ยทุกคน
โฟกัสที่ด้านหน้าอย่างแรกก็จะมีจอดิจิตอลนะฮะก็คือการที่มีเปิดประตูทิ้งไว้สองข้างนะฮะก็มีอ่าบอกไมล์ตรงซ้ายมือเป็นตัวดิจิตอล
ครับผม อ๋อครับ ครับ
นะกิโลอะไรเงี้ยที่เราวิ่งกี่กิโลต่อเมตรอันนี้ก็เป็นวัดรอบตรงกลาง
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นพวกดิจิตอลอันจะบอกพวกเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง
ครับผม
เหมือนใครเหมือนมีโหมดพวกอะไรเงี้ย
ครับ
น่าจะขึ้นเตือนตรงนี้นะฮะแล้วก็ประมาณนี้
ครับผม
เบ็ดเสร็จก็สำหรับรถคันนี้เนี่ยความหล่อของมันก็คือบอกได้เลยว่าตั้งแต่ตอนนั่งตั้งแต่ตอนขับ
ครับ
นะผมว่าหล่อแน่นอนน้อง
รอรอพี่โอ้โห
อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดสตาร์ทรถก่อน
โคตรหล่อเพื่อน โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราคืน
มา อันนี้ต่อต่อลูก
เดี๋ยวเราคืนกล้องให้ตากล้องนิดนึงโอเคครับผมมา
นะ มาเดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ก็เป็นคือสังเกตป่ะรถยิ่งแพงปุ่มยิ่งน้อยนะ
ครับ อ่าใช่พี่
เขาเหมือนกับการที่ทำให้รถมันมีความเบาขึ้นแล้วก็ เน้นพวกพวงมาลัยมากขึ้น
ครับผม
จอเจอตรงเนี้ยเขาน้อยมาก
ครับ
ยิ่งไปจูแม็กลาเรนนะแทบไม่มีแล้วอยู่ในตรงจอหมดเลยดิจิตอลอย่างเดียวเดี๋ยวแล้วไงเคยมีรีวิวรถนะเออแต่ว่าปิดแท็กไปแล้วโอเคก็
อ่าครับผม ครับผม ครับผม ด้านในต้องบอกเลยเพื่อนๆปุ่มอ่ะ มีน้อยมากไอ้ตรงเนี้ยแอร์ถูกป่ะพี่
อ่า
มีแค่แอร์แอร์อย่างเดียวเลยนะเพื่อนปุ่มตรงเนี้ยมีแค่แอร์ปรับคนนั่งกับคนขับส่วนตรงเนี้ยถอยหลังออโต้ร้านไอ้ตรงเนี้ยเปิดปิดกระจกเพื่อนๆปุ่มแบบไม่มีอะไรเลยอะ
อืม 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 น้อยมาก
น้อยมาก
ครับ
โหสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะ
ต่อไปหลังคาก็มีแค่นี้
เวลาเวลาลงต้องบอกเลยว่า ลงลงยังไงให้มันดูหล่อพี่
คือจริงๆต้องต้องต้องจับจับคันไม่ไม่จับไม่ห้ามจับเบาะ
จับนี้เนาะ จับนี้
อ่ะจับจะจะจะจับตรงนี้
จับตรงนี้
อ่ะจับตรงนี้แล้วขาลงแล้วกดลงไป
อ่ะ อ๋อนี่นะเวลาลงแบบหล่อๆลงอย่างนี้แล้วมือยัน
อ่า เอาแล้วก็แขนหลังเออนั่นแหละ
อ๋อลงอย่างนี้
หนึ่งเพื่อแล้วว่าเบาะมันชอบย่น
อ่าครับผม
เบาะเนี่ยเบาะตรงเนี้ยคือบางคนจับไม่เป็นเดี๋ยวบอกให้
ครับ
บางคนจับไม่เป็นเนี่ยตรงเนี้ยเบาะมันชอบไป
อ่าครับพี่
เนี่ยบางคนจับปีกเนี่ยปีกหักจับเนี้ยปีกหัก
อ๋อ ก็คือง่ายๆคือเอามือ
เบาะมันย่น ต้องจับตรงนี้
ดันตรงนี้ไว้ทุกคนนะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างอย่างอย่างมีรอยเนี่ยคนบางคนก็ยังจับไม่เป็นก็เป็นรอย
ครับ ครับผม
อืมประมาณนี้
ประมาณนี้นะเพื่อนมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่บอยเจ้าสี่แปดแปดอันนี้
คือจริงๆแล้วเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะฮะผมผมบอกเลยว่าอ่าจริงๆแล้วว่าการที่เราจะมีรถแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ
บางคนเนี่ยเขาทำงานมา ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าสำหรับผมผมมองอย่างนี้ผมคิดว่าคนนี้เขาทำได้เจ้าของมีได้เราก็ต้องมีได้
ครับ ครับผมโอเคครับพี่บอยอย่างถ้าน้องๆอ่ะอยากมีความฝันว่าอยากมีซุปเปอร์คาร์อย่างเงี้ยขับอ่ะแล้วก็อย่างพี่บอยผมก็ตามมาตั้งแต่ขับแซดโฟเนาะ
เออ ครับ เออ เออเออ
แล้วตอนนี้พี่บอยก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในคนหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับ
ครับผม
น้องๆดีกว่าเราทั้งหนูด้วยนะจริงๆแล้วการทำธุรกิจเนี่ยหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมว่าเราอย่าไปมองคนที่สูงกว่าแต่เราเรามองอย่างนี้เรามองว่าชนะตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วเราก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆผมว่าฝันนะไม่เกินเกินเอื้อมหรอกแต่บางคนเราชอบไปมองสิ่งรอบข้างเยอะ
ครับผม ครับ
เราอะมองทุกวันเนี่ยอย่างหนูทำ YouTube เห็นป่ะไม่มีใครผมอยากไปถึงสิบล้านซับผมอยากอะไรแล้วเราออกมาทำงานหรือยัง
ครับ
เราออกมาถ่ายหรือยัง
ครับ
เราออกมาเริ่มต้นหรือยังแต่ถ้าวันนี้พอเราเริ่มต้นแล้วฝันมันก็เริ่มใกล้ไปเรื่อยๆตัดจากที่ผมมองน้อง
ครับ
VCK ตั้งแต่พันซับนะจนตอนนี้แสนซับแล้ว
ครับ
รู้สึกภูมิใจปะ
ก็เหนื่อยอยู่พี่
อาจจะอาจอาจจะแบบมีท้อบ้างเนี่ยแหละคนน่ะเขาบอกว่ามีความท้อมีเอ่อมีขายไม่ได้
ครับผม ครับ
มีโดนปัญหาเยอะๆเนี่ยเนี่ยคือประสบการณ์คุณจะเริ่มเก่งละ ถ้าคุณไม่มีสิ่งที่รอบข้างที่ ปัญหาเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่เก่งอย่างวันนี้เขาก็ท้อนะก็ปรึกษาพี่บอยคนดูน้อยผมบอกเออแล้วก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆทำอะไรที่มันแตกต่างแต่จริงๆนะพอเราเปลี่ยนคอนเทนต์คนก็ดูน้อยกว่าเดิมอีกเพราะคนมาสายนี้เนาะ
ครับ ครับ ใช่พี่ เอาจริงๆพี่บอยก็ถือว่าเป็นไอดอลของผมเหมือนกันนะพี่
อ่ะ อืม ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมโอเคพี่ต่อไปดีกว่าขอถามเรื่องส่วนตัว
อืม
อนาคตเดี๋ยวพี่บอย
อ่ะ
จากกาลาโดมีแผนจะอัพต่อพี่
มันต้องไปอยู่แล้วครับอาจจะเป็นฮูลาแคนไม่ก็เป็นอเวนแต่ต้องบอกกับทุกคนนะไม่ใช่ว่ามาง่ายๆนะคุณต้องเรียบเรียงการทำงานอย่างที่เราจะอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้อง
ไป อืม ครับ
save ตัวเองเรา
ครับ
save การใช้งานเช่นเรามีเงินประมาณนี้เราต้อง save เท่าไหร่แล้วก็มีประมาณสามแบ่งกันเป็นสามส่วน
ครับผม
อ่าเช่นหมุนเวียนรถไอ้หมุนเวียนเงินอ่าทำทำธุรกิจสองหมุนเวียนการใช้จ่าย
ครับ ครับ
ก็ให้มัน save ดีแล้วก็เก็บเก็บแบบเก็บจริงจังเลยก็คือแบ่งมาสามส่วน
ครับผมอ๋อ
นะครับก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนนะฮะมองว่า ทุกคนนะแม้กระทั่งเจ้าของรถ Ferrari คันนี้ ผมว่าเขาก็ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนกัน
ครับ
คือจริงๆเรื่องราว story ต่างๆที่คนที่เขามาอยู่จุดนี้ได้นะเขาต้องประสบการณ์มากกว่าเราเยอะแล้วเขาอาจจะมีความ moment ต่างๆค่อนข้างแบบ คือคำว่าฟลุกอะ มันไม่มีหรอกนะมันอยู่ที่คุณขยันหรือเปล่า
ครับผม
คุณมองอะไรเป็นอะไรคุณกล้าลงทุนคุณโอ้โหหลายอย่างหลายปัจจัยนะฮะสำหรับสำหรับผมเนี่ยตอนนี้พี่บอยก็มีธุรกิจหลายอย่างเดี๋ยว
ครับผม ครับ
ว่างๆอย่างพี่บอยเปิดตัวน้ำยาก็จะให้น้องบอลมาช่วย
ได้เลยพี่ ได้เลยพี่
นะฮะตอนนี้ผมมีฟิล์มผมมีฟิล์มนำเข้าของบาวฟุ้งด้วยนะนี่ตัวนี้ฮะ
รอฟุ้ง
อ่าตัวนี้ก็มีฮะแล้วก็ คือทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นเงินหมดเลยเราทำเพื่อศึกษาประสบการณ์
ครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขออนุญาตเอา
นะครับ
บี เอ็ม มาติดเบาฟุ้งหน่อยพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสปอนเซอร์ให้ไหม
ครับผมได้เลย ได้เลยขอบคุณมากพี่บอยขอบคุณมาก
อ่าแล้วก็หนูก็มาถ่ายให้พี่บอยหน่อยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเรามี
ได้เลยครับผม
rate ของการสปอนเซอร์เราเป็นบริษัทแม่เราก็มี
ครับ
เขามาช่วยกับสำหรับคนนี้นะมันก็ไม่ได้บาทเท่าไหร่ครับพี่
โอเคพี่บอยครับผม วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ววันนี้ขอบคุณพี่บอยมากขอบคุณมากครับที่พามารีวิว
ครับ ครับครับก็ ครับก็
ครับผม
ก็ฝากน้องบอลนะสู้ๆต่อไปก็
ครับได้เลยพี่
อุ้ยตอนนี้น้องบอลมี บี เอ็ม แล้วนะจากตอนแรกเป็นรถกิงกองกองมอกองแกงนะตอนนี้แกไปอีกแล้วเห็นปะเห็นปะแค่ปีเดียวเอง
อ่า
เห็นปะ
คุยนานอยู่
เออแต่ว่าคือจากหนุนทำอะไรอยู่ตอนแรก
นานอยู่ ตอนแรกเหรอ
อ่าตอนตอนที่ไม่มาทำ YouTube อะครับ
พนักงานทั่วไปนี่แหละพี่
ใช่ป่ะ
ใช่
คือคนเราเริ่มเอาจริงนะคนเราเริ่มออกจากนอกกรอบอะ
อ่าครับ
มันจะมีการเรื่องของการทำงาน
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์นะฮะก็ ยังไงก็ถ้าอยากอยากรู้อะไรเข้ามาก็ลองคอมเมนต์มาใครอยากให้พี่น้องบอลอยากให้ทำคลิปอะไรบ้างก็ลองเม้นต์มาเยอะๆนะ
ได้เลยพี่ ได้เลยครับ โอเคครับผม
ผมอยากอยากให้น้องบอลแบบเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะฮะวันนี้ก็
ได้เลยพี่วันนี้ขอบคุณมากพี่บอยขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย